ลูกรัก นายณภัทรหอบเงินก้อนโตเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ แต่ตอนจบพีคมากค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องลูกรักลูกกตัญญูที่ใครเห็นแล้วต้องเอ่ยปากชื่นชม แถมยังยกให้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกอีกด้วยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักกับคุณแม่อย่างแม่หมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ออกมาให้แฟนๆได้อมยิ้มอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของแม่หมูทั้งที งานนี้จะธรรมดาไม่ได้ เจ้าตัวเลยหอบเงินปึกใหญ่ที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรง มาเซอร์ไพรส์ให้เป็นของขวัญกับคุณแม่ แต่ที่พีคไปมากกว่านั้นก็เมื่อแม่หมูถามว่าไปเอาเงินมาจากไหน ซึ่งหนุ่มนายก็ไม่รอช้า รีบตอบกลับไปว่าเอามาจากตู้เซฟแม่ไง แต่เดี๋ยวนายโอนให้นะแม่ งานนี้ทำเอาแม่หมูถึงกับกลั้นขำไว้ไม่ไหว พร้อมกับอวยพรกลับไปให้ลูกชายแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก่อนจะบอกรักและสวมกอดกัน ตามประสาแม่ลูกที่ดูแล้วน่ารักอบอุ่นไปถึงหัวใจเลยทีเดียวค่ะ